เอากลับมาแล้วหาห้องเก็บไปเอาโทรศัพท์เมื่อกี้อะ มันควรเป็น top อยู่ล่างสุดไม่ใช่เหรอวะ
แล้วแต่วะ ถ้าแบบ เปิดจะเล่นแบบตัว strong side ก็แบบเปิด pick แรกๆก็ได้อะ คือน้อง
เฮ้ย ไม่สมัยวะ
จะตายอยู่แล้วมันแฟดไปแล้วกลัวไปแล้ว
โอเค
เอ้ยมันยอมตายนี่ ขอเลยแล้วกัน ตายสามแม่งโลปี กูไม่ได้แอสซิสต์เสียดาย ไอ้สักเกมแม่งดึงคีปให้แคสซิโอเปียด้วย โอ้มันเป็นเฮียอะไรกับเลนกู ไอ้เฮียเมื่อไหร่แม่งจะไปวะ สุรกะแม่งลืมกดฮิวให้มึงวะ
กลัวใช่ ลอง ไอ้เชี่ยเก็บมา นั่นไงสัตว์ โอ้แล้วมันไม่หก
เกมรับเวฟเลนอ่ะอุ้ยตีไม่โดน
โอ้ยช้าไป
เกมอยู่เนี่ยเกมอยู่หลังกูอ่ะ
ช้าเกิน เหี้ย
เออ ที
นั่นก็ถอยก็ได้
โอ้ ต้องออก
โอ้
เสียดายร่างกลับทำไมวะเฮียเขาตายอ่ะ
นั่น
น่าจะมาเอามังกร
เอ้ยไอ้ชิปูขอร้องตัว ว่ามันมานี่อีก เล่นยากเลยเฮีย
โอ้ อาจจะแตกนะ เอ้ยไม่แตกแค่แบบมันเฮิร์ต
โว้ย
โอ้เกือบ
สัตว์ มีมาอีก
โอ๊ย โหเลือดแม่งเด้งรัวๆเลย ตายปะโอ้โหโคตรคอมโบอะ เฮ้ย พ่อมึงอะอันติ สวย ไม่มีบาเรีย สวยได้หมด สวยการฟื้นคืนของเลนล่างและป่า ว้าแม่งผิวจังวะไอ้เหี้ย กูสแปม ผิวเหี้ยอะไร ขอได้ปะขอบคุณครับ
อ่ะ เนี่ยกูเป็นคนปล่อยมันเองเนี่ย
มันเป็นอะไรกับมาร์ทไว้ไอ้เหี้ย ตัวไหนก็ได้ สวยดิ
แฟดหมดเลย
กูไม่มีมานาไม่ใช่อะไร บีบทำไม
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ทำอะไรสัตว์สมองกูไม่เคลียร์มากเลย โว้ยเอ้ย
ไอแฮมโนมานา ไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนกูแฟดไปรับซองไอ้เหี้ย
เหี้ย แม่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยลักแฟดเอสแฟด
ทันทีทันทีทันทีโอ้ แม่งอีกสาม ไม่30หน่วยมานาก็ขึ้นแหละ ญาติรับวิชั่น
เอ้ยแล้วกูเดินไปไหน ไอ้ต่อกูปีอีกแล้วไอ้ต่อ
แม่งเอ้ยติดลัก ว่าไอ้เหี้ยโอ๊ย ไอ้หยังวะน่ะ
ไอ้ต่อเกมกูปิงไอ้ต่อ เกมกูมี inner ping ไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ยโลมันติด
เฮ้ย ping กู50เองนะมึง ping อะไรอ่ะ
ได้หมดนะเนี่ยได้หมดนะเนี่ย ไอ้เหี้ยแองเกิลกูโคตรดีอะ ตั้มตั้มตั้ม ตาย ตายดิน้อง ไอ้เหี้ยติดเผาตายดิเผาไม่ตาย กูตีธรรมดาแม่งเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้อยู่ด้วยนะจ๊ะ
ไอ้จริงๆไม่โดนไอ้สัตว์ บ้าไปเนี่ย
สัตว์เย็ดแม่ตัวเหี้ยอะไรมันวิ่งเข้าบ้านอะมึงเห็นไหมน่ะ ที่ปัญญาอ่อนยังวะ แม่งโคตรปัญญาอ่อนอะ สวยบิม ว้า
ไอต่อก็ปิงแล้วต่อไอต่อก็ปิงไอต่อ
กูก็ว่าไอ้เหี้ยแม่งไม่ auto สักที แม่ง auto เขาก็ตายแล้ว ไอ้บิมกูไม่มีโล่ให้
แฟดทิ้งเลยสัตว์ไอ้เหี้ยกูปิงอ่ะเมื่อกี้เนี่ยกูแบบกูถึงตัว
โอเค เพื่ อนกูแฟดเลย
แคสซี่อ่ะแล้วตัวกูแม่ง กระตุกอ่ะ
เออเสียดายไอ้เหี้ยแบบเพื่อนกูแค่ตีอ่ะ ทำไมมันมีเกมในป่าเราอะบีม
งูจงอางไอ้อะ
นี่กูลำไอ้สัตว์กูประสานอินพ่อมึงอะ
โอ้ เหี้ยไปเดี๋ยวน้องเจอกัน
แม่งหน้าหลังไอ้เหี้ย เออ
มือไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ประสานอิน
เมื่อกี้กูต้องหลบยังไงวะ ปัง
แฟด
โอ้ยแม่ง
โอ้โอ้โอ้
บีมทำดีบีม
ฮะ
ตัน เปล่า
โอ้ ภาพบาปหนักมากไอ้เหี้ย
อันนี้อะไรเนี่ยใครก็ได้ช่วยกูทีอ่ะมันเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย
อะไรวะน่ะไอ้เหี้ย
มันสนบ้างไหมเนี่ยว่ามันจะตายอ่ะมันขอแค่กูตายอ่ะเพื่อน เออ
อ้า กูตาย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 ไอ้เหี้ย กูไล่อีก3ตัวให้อ่ะ เอาโซลกากูโดนงูฉกไอ้เหี้ย
โอ้เนี่ยมันคือสิ่งควร
เอา จิน อ่ะ
นี่คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นนะถ้างูมันเกิดอ่ะคือมันต้องวิ่งไล่ฆ่าทีมกูอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
เหี้ย โดนงูจงอางฉกไอ้สัส
กูตายไป05 05 06ในเลนอ่ะไอสัตว์ไม่โยนเหี้ยอะไร แม่งกลับมาเป็น79ก็ดีแล้ว796ทีนี้ไม่มีใครด่ากูได้แล้ว กูตลอดไอ้เหี้ย ตามมันไอ้บิม
ตายอยู่
ขายเดียว
ใครไปตาย
ถุย
โอ้ยตายสอง
ไอ้เหี้ยถุย น้ำดำใส่มัน ดูรีเวนตัวพี่เกม เอ้า
อ๋อ
มันมี3 stack เมื่อกี้มันไม่ auto เลยอะ
ทำไมพออันติมาวายังไว้สัตว์ไม่เหย็ด มันนี่เลยเฮียยัดมาม ชาร์จเกรดอะ
ไปอาคาถานเลยนะกูมีเทเลอะ
ไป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 กูไปกูไปกูไป หายแล้วครับ
เฮ้ยได้เนี่ย ตาย ไอ้บีมวิ่ง
อีก6 วิอีก6 วิอีก6 วิอีก5 4 3 2
เปิด vision เปิด vision
1กูซิ่งกูซิ่งงาน
ระเบิดลง
ตาย
เคนอยู่นี่
เฮ้ย
กูไม่ได้ assist ด้วยนี่ ulti สลกะ ช่วยชีวิต
อุ้ยไอ้เหี้ยยัดมึงเอาอีกเหรอ
ไอ้บีมกูรับให้
เออไอ้เหี้ย โอ้โห รักกูเหี้ยอะไรขนาดนั้น
โหมันเยอะจัด เนี่ย
ไม่ กูอะไรตี
น่าสงสารจัดอะปล่อยจินยิงอะ มึงไม่สงสารรักเหรอวะมันโดนคนแรกทุกไฟเลยอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เอาก็เคล็ดเอามึงไปแล้วอ่ะกูต้องเอารักอยู่วะ
เดินเหยียบแทบ โอ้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  ลิฟเว่น
ตายแล้ว
คือ skill กูไม่ขึงไอ้เฮีย
คือหายอ่ะ
มุมกูโคตรดีอะ เฮียโดนอาจารย์เฉลิมชัยกูแม่งมีโล่
อาจารย์เฉลิมชัย
วอร์ดกูวอร์ดกู
โอ้เฮีย คอนฟิได้ติด แฟด ไอ้เฮียกูหันหลังแล้ว
มันจะมีอันติ
ได้อยู่
ชิงผาไปชิงผาไป
หอ
ต่ำ
แม่มึงอะ
เนี่ยผู้เล่นเลเว่นโดยเฉลี่ย make play ทำให้ศัตรูตายหรือวิ่งเข้าไป 1v5 แล้วก็ตายควายๆเสีย object ที่นี่มีสองร่างจัดอะกูงงมันชิบหาย อะไรเนี่ย
เฮ้ยใครแฟดอะใครแฟดอะ
รัก
แน่สัตว์แฟด
ต่ำ
ตาย
กูโดนเหี้ยอะไรเมื่อกี้ทำไมกูเจ็บจัง อ๋อกูเห็นเจ้าตัวการละ
โอ้ ตัวแตกเลยอะ
โอ๊ยโอ๊ยปิงปิงปิง ตับ
ติดเฟียนะสัตว์ติดเฟียนะไอ้เหี้ย กูรับ โอ้โห หัวแตกเลยอ่ะ นี่รับ skill รับ skill รับ skill ดีดีอะไรไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรอาจารย์เฉลิมชัยเล่นดิ
มันติดคิวโบแล้ว ตายปะไม่ตาย ตายดิต่ำ
อาจารย์เฉลิมชัยกูอาจารย์เฉลิมชัยกูออกล่าเนี่ย
ดิเวลาบอู้
โอ้ หมอเอาคอร์
อินแม่งแฟดยิงหัวแตกเลยสัตว์ สวยครับ โดนละ เอ้ยสวยนะ
เปีย
มึงไม่สงสารแคสซี่เหรอวะมันเกิดทั้งทีมันไม่ได้เล่นนะไอ้เหี้ย
จบ เฮ้ยสงสารทำเฮียอะไรกูอยากชนะเฮีย
แม่งจาก550 70นั่นไม่รู้อะไรไอ้เหี้ยตบกูอะแม่งสกอร์เท่ากูละล่าสุด ตัวแม่งเกมเท่ากันแล้วแม่งดีจัด
นั่นดิ ได้ GA อะไรเฮีย GA กับหมัดมาใครอยากเอากูลงบ้างทีนี้
คลิปกู
มันเอาแล้วมันเอาแล้วไอ้ลิเวนมันเอาแล้วเว้ย
แล้วกูตามไงอะแล้วพวกกูตามยังไงอะพวกกูไม่มีพุ่งอะ พวกกูไม่มีพุ่งอะ
ไอ้สัตว์ลูกกัน skill ได้
เนี่ยตัวมีพุ่งมีแต่
ไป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 
แม่งแล้วพวกกูจะตามมึงยังไงวะ ไอ้เฮลิเวน แต่ออกมาก็ตายซะ ดีจ้า Go back to Iron Cat ใจเย็นเฮีย
ใจเย็น